สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวสินค้านะครับนำเสนอสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 18 เดือนธันวาคม 2566 นะครับผมมี power amp นะครับเข้ามาอยู่หนึ่งตัวนะครับก็เลยหยิบยกมารีวิวมานำเสนอนะครับให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับนั่นก็คือ power amp TAFN Mega 9002 นะครับก็ถือว่าเป็น power amp ยอดนิยมนะครับ ในวงการเครื่องเสียงของเราอีกรุ่นหนึ่งนะครับ Mega 9002 นะครับเป็นตัวรหัส K นะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับอยู่ใน rack ตลอดเวลานะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ 095 224 6497 นะครับและก็ 087 421 7464 ครับ Power Amp โหลด 2 โอห์มนะครับ Class D Switching นะครับในหลัก ในระบบภาคจ่ายไฟเป็นระบบ Switching นะครับก็ถือว่าเป็นแอมป์ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับตัวนี้ไม่มีรอยเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp ราคาสวยๆนะครับสภาพสวยๆราคา ถูกๆนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้แท่นละ 10,000 แท่นละ 30,000 บาทนะครับตัวนี้แท่นละ 30,000 บาทนะครับเป็นรุ่นรหัส K นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับสภาพ body ด้านนอกนะครับสภาพสวยทุก ด้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมฝั่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นเบเกอร์นะครับเป็นเบเกอร์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม เป็นตัว K นะครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสัญญาณ Input นะครับออกสู่ลำโพงนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณลิงก์นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับด้านหลังนะครับผม ในส่วนของ speakon ออกสู่ลำโพงมีแจ็คดำแดงมาให้นะครับฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาเมกา902นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับสภาพสวยๆนะครับผมสภาพสวยงามอีกแท่นหนึ่งนะครับเข้ามาภายในร้านนะครับพิเนตรออดิโออีกแท่นหนึ่งนะครับฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาชื่นชอบน้ำเสียงนะครับโหลด2โอห์มนะครับ18ข้างละ4ได้ สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเมกา902นะครับในราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับแท่นนี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินค้าอื่นนะครับ JL นะครับมีเหลืออยู่ 3 แท่นนะครับสำหรับท่านไหนที่เอาไปขับ 18 21 นี้สุดยอดนะครับขึ้นรถแห่ก็สุดยอดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ PV 23 นะครับมีอยู่ 3 แท่นนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Power Mix นะครับมีอยู่ 2 รุ่นนะครับสำหรับ Power Mix Yamaha แท้นะครับ รุ่น EMX นะครับ312นะครับแล้วก็จะเป็น EMX 512นะครับ312นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัว 512นะครับ 16,500 บาทครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันไม่ว่าจะเป็น Power Amp ครับเสียงกลางนะครับ Royal นะครับ L 2004นะครับตัวนี้ 8,500 บาทนะครับท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ Royal นะครับเป็นตัว P 1000นะครับก็มี 1 ตัวนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับไม่ว่าจะเป็น Vortex 5000 RMS นะครับตัวนี้นะครับผม 25,500 บาทนะครับแล้วจะเป็น Vortex ตัว 2004 RMS นะครับ มี 2 แท่นนะครับแล้วจะเป็นตัว X Sound นะครับ A 9000นะครับผม 26,500 บาทนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับแล้วก็จะเป็น rack นะครับ rack Compact นะครับตัวนี้ น่าจะ 2U ลูก 19นะครับตัวนี้ สภาพใหม่นะครับตัวนี้ เอาไปราคาที่ 2,700 บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหานะครับผม rack Compact นะครับตัวนี้ใส่ power amp ทาร์ปมานะครับ แทนที่ผมรีวิวนะครับใส่มานะครับท่านไหนสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ15 นิ้วนะครับเป็นตู้ PS นะครับตัวนี้ ทำมอนิเตอร์หน้าเวทีได้นะครับตู้ PS นะครับมีเบ้าเสียบด้านล่างนะครับตัวนี้ 15 นิ้วใบละ 1,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นตัว 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับต่อใบนะครับสำหรับ ตู้เปล่านะครับผมราคาตู้เปล่านะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสายรัดนะครับตัวนี้ มีราคา 350 บาทนะครับยาว 8 เมตรนะครับแล้วก็ ยาว 10 เมตรนะครับ400 บาทนะครับผม เป็นขาตั้งมอนิเตอร์ก็มีนะครับผม ขาตั้งตู้ PS นะครับผม สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับ 0874217464 นะครับ 0952246497 ครับแล้วจะเป็นวาเทคนะครับยังอยู่นะครับสำหรับวาเทคท่านไหนที่ยังมองหาตู้วาเทคพร้อมดอกนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับใบละ 11,500 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับแล้วจะเป็นตู้เสียงกลางนะครับชุดนี้นะครับตู้เปล่าเซตตู้เปล่าใบละ 2,300 บาทนะครับพร้อมสลักลูกปืนโรงงานนะครับผม ตัวนี้ผมใส่ดอก PR ไว้นะครับ PR โครงหล่อนะครับดอกละ 1,600 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นของ NPE นะครับตองหนึ่งนะครับดอกละ 550 บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วก็เป็นเซต ราคา 1,600 บาทนะครับสำหรับเซตนี้นะครับต่อใบนะครับแล้วจะเป็นตู้ Amazon นะครับด้านล่าง ถัดลงไปนะครับตัวนี้ตัวเมซอนนะครับใบละ 3,500 บาทนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับรับติดตั้งนะครับ เครื่องเสียงนอกสถานที่นะครับไม่ว่าเป็นเสียงตามสายนะครับ รับจัดชุดนะครับตามงบ SME นะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่บ้านม่วงนะครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ เจ้าตัวเมกา9002นะครับในราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ